สวัสดีทุกคนมาค่ะ ป้านาจะพาชมเหรียญนะคะ เหรียญที่ป้านาได้เข้ามาใหม่นะคะ ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะเหรียญตามนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ เยอะแยะมากมายเลยเหรียญ เนี่ยค่ะ จะมี ป้านาเอาออกมาไม่หมดเนาะป้านาลืมป้านานึกขึ้นได้ไม่เป็นไรค่ะชมตามนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะ เหรียญแรกที่ขอนำเสนอเอาเหรียญพลังแผ่นดินก่อนนี่ค่ะ เหรียญทรงผนวดพลังแผ่นดินนะคะ ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ รายละเอียดค่ะ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครบ 7 รอบมาเห็นไหมคะ ช่วงนี้ครบ 7 รอบเหรียญที่ได้มาวันนี้น่าจะเป็นเหรียญ7 รอบจะเยอะค่ะ นะคะ 7 รอบ 84 พรรษา 5 ธันวา 2554 พระราชทาน พระบรมราชานุญาตในการจัดสร้างเหรียญทรงผนวดพลังแผ่นดิน เหรียญที่ ทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยต้นแบบ เหมือนเป็นของขวัญจากพ่อค่ะนะคะ เห็นไหมคะ ความหมายดีดีเนาะ เหมือนเป็นของขวัญจากพ่อวินิจฉัยต้นแบบค่ะ ทรงผนวดนะคะ พลังแผ่นดิน เหรียญนี้นะคะป้านาแบ่งปันในราคา 100 บาทป้านาบอกเลยดีกว่า เพราะว่าไม่ต้องมาถามอะไรกันนะคะ จะได้พอใจก็ทักมาไม่พอใจคิดว่าโอ้ราคาไม่โอเคก็นะคะ ชมเฉยๆไม่เป็นไรเนาะมาแบ่งปันกันชม และอีกเหรียญหนึ่งนะคะ2เหรียญสิ ภูมิใจนำเสนอมากๆเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะที่ว่าภูมิใจนำเสนอเหรียญนี้นะคะ เคยราคาสูงถึง 3,000 กว่าเลยนะคะทุกคนป้านาเคยขายค่ะป้านาจำได้แม่นยำเลย เคยขายไปเกือบ 4,000 นะคะ 3,000 กว่าเหรียญเนี้ยค่ะ เหรียญเงินพ่นทรายพิเศษนี่เป็นเหรียญหายากอีกเหรียญหนึ่งนะคะ เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยม โอ้ยเป็นอะไรที่ป้านาได้มาอีกป้านาก็นึกถึงตอนช่วงนั้นค่ะ เคยขายค่ะ เกือบ 4,000 นะคะ 3,000 กว่าเคยขายจริงๆค่ะ เคยผ่านมือมาแล้วนะคะ เหรียญพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบค่ะ เนื้อเงินพ่นทรายพิเศษค่ะ 5 ธันวา 2554ออกมานะคะเหรียญวาระพิเศษวาระเดียวกันหมดเลยวโรกาสเดียวกันหมดเลยนะคะเนี่ยค่ะ7 รอบนี้ก็7 รอบนะคะ อันนี้ก็7 รอบ2เหรียญนี้นะคะ เป็นอะไรที่ ค่ะ มาเจอกันพอดีค่ะนะคะจำนวนผลิตนะคะเหรียญเงินพ่นทรายพิเศษนี้นะคะจำนวนผลิตเพียงนะคะ 25,000 เหรียญเท่านั้นค่ะทุกคน เนี่ยค่ะเหรียญนี้นะคะจำนวนผลิตเพียง 25,000 เหรียญเท่านั้นค่ะไม่ได้เล่นๆเนาะ20,000 เหรียญนี่น้อยมากนะคะน้อยมากถือว่าน้อยมากค่ะจำนวนผลิตเป็นเหรียญเนื้อเงินนะคะพ่นทรายพิเศษค่ะ ช่วงหนึ่งป้านาถเคยขายถึง 3,000 กว่า ค่ะเคยผ่านมือมาแล้วในราคานี้นะคะวันนี้นะคะป้านาถจะมาแบ่งปันนะคะคู่กับทองแดงทองแดงตอนนั้นป้านาถเคยขาย350ค่ะเคยค่ะ ราคาจองคือ100 บาทนะคะเคยขายถึง300กว่า ค่ะนะคะอันนี้จะไม่มีกล่องไม่มีใบเซอร์นะคะมีเหรียญอย่างเดียวนะคะป้านาถบอกเลยว่ามีเหรียญอย่างเดียวป้านาถจะมาจัดคู่เซตแบบนี้นะคะทองแดงและเงินนะคะ รุ่นนี้เขาจะมีเหรียญ50 บาทด้วยนะคะหลายท่านคงจะจำได้เหรียญใหญ่ๆเหรียญ50 บาทมีค่ะนะคะป้านาถจับคู่นะคะเงินกับ ทองแดงนะคะคู่ละป้านาถแบ่งปันเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะคะจากราคานะคะ ถ้าคิดแล้วนะคะ เหรียญนี้ป้านาถเคยขายถึงเกือบ 4,000 เหรียญนี้เคยขาย300กว่า2เหรียญนี้เคยตีซะ2เหรียญนี้คิดว่า 4,000 ในช่วงหนึ่งป้านาเชื่อว่าคนที่ดูคลิปป้านาน่ะท่านก็คงเคยซื้อในราคานี้ราคาที่ป้านาพูดเพราะว่าหลายท่านก็ นะคะนักสะสมช่วงนั้นก็คือกลัวจะหาไม่ได้เนาะกลัวจะไม่ทันก็ต้องซื้อค่ะเพราะว่าเป็นเหรียญหายากผลิตน้อยจริงๆค่ะผลิตเพียง 25,000 เหรียญน่ะ ป้านาพูดไม่ผิดเนาะ 25,000 เหรียญจริงๆจำนวนผลิตนะคะ 25,000 เหรียญกับ 25,000 กับ 84 เหรียญค่ะ 25084ค่ะ 25,000 กับ 84 เหรียญนะคะ ราคาเคยสูงถึงเกือบ 4,000 นะคะบางคนอาจจะขายเกิน 4,000 นะคะแต่ที่ป้านาพูดนี้เพราะป้านาอ้างอิงตรงราคาป้านาเคยขายถึงค่ะ 3,900 นะคะแต่ณ ชั่วโมงนี้นะคะป้านาแบ่งปันนะคะ คู่นี้ทองแดงนี่เขาจะมีแพ็คอยู่ค่ะเขาจะมีรายละเอียดในแพ็คทองแดงนี่จำนวนผลิตเท่าไหร่เนี่ยเขาจะบอกค่ะ 450,000 เหรียญค่ะทองแดงนะคะ เนี่ยค่ะรายละเอียดค่ะคู่นี้นะคะป้านานะคะ ให้ราคานะคะคู่ละนะคะ2เหรียญนะคะเงินกับทองแดงนะคะ สองเหรียญนี้นะคะ 1,000 บาทค่ะ 1,000 บาทป้านาถส่งให้ฟรีนะคะ ท่านใดสนใจก็ทักป้านาถมาได้เลยนะคะ เหรียญหายากนะคะ เหรียญนี้อย่างที่ป้านาถบอกอะค่ะป้านาถเคยขายถึงเกือบ 4,000 อะประมาณนะคะ 3,900 ค่ะ เนี่ยค่ะ ภูมิใจนำเหนอมาก จริงๆป้านาถ ถ้าไม่มีคนสนใจหรืออะไรเงี้ยนะขายไม่ได้นะป้านาถก็อยากเก็บแหละเสียดายอยากได้ แต่ นะคะ ก็แบ่งปัน เดี๋ยวจะหาว่าป้านาถได้มาอะไรก็จะเก็บหมด ไม่ยอมแบ่งใครนะคะป้านาถแบ่งเพื่อนๆก่อน จริงๆป้านาถจะเป็นงั้นจริงๆเดี๋ยวหลายท่านเลยเขาว่าอะไรป้านาถเก็บอีกแล้วขายสิแบ่งมาอะไรเงี้ยได้ค่ะแบ่งให้นะคะ และเหรียญนี้นี่เหรียญนี้ก็อีกเหรียญหนึ่งณปัจจุบันวันนี้ป้านาถปล่อย300นะคะ แบ่งให้ค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ปี06นะคะ ทุกคนไม่ใช่ เหรียญนี้เหรียญปี06เหรียญออกปีเดียวกับพระราชทานลูกเสือเห็นไหมเป็นเหรียญลูกเสือ เหรียญลูกเสือป้านาถมีอ่ะลูกเสือข้างหลังสวนะ ปี06นี่เลยนะคะ ลูกเสือปี06นะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ เหรียญนี้ป้านาถจำได้ว่าเคยขายราคาสูงมากค่ะ เกิน500แหละนะคะ เฉลิมพระชนมพรรษาครบรอบ5 ธันวา 2506นะคะ เนี่ยค่ะ ปีเดียวกับปีที่พระราชทานลูกเสือนะคะ ปี06เหรียญลูกเสือเหรียญพระราชทานลูกเสือ อนุสรณ์มหาราช เหรียญนี้เดี๋ยวป้านาถแบ่งปันนะคะ เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ล้างไม่อะไรนะคะ มีคราบมีอะไรแบบนี้เลยนะคะ ป้านาถแบ่งปันให้ในราคา300 บาทค่ะ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ปี06นะคะทุกคน หายากค่ะเหรียญนี้หายากอีกเหรียญหนึ่งนะคะ ค่ะ300เหรียญนี้เหรียญกลุ่มนี้เหรียญละ100 บาทค่ะ อันนี้นะคะเหรียญแท้รับประกันได้นะคะกระบี่ยาวเหรียญแท้ บล็อกอะไรเขา บล็อกยอดนิยมบล็อกอะไรป้านัทดูไม่เป็นหรอกนะคะป้านัทรู้ว่ากระบี่ยาวเห็นไหมคะเพราะยาวนะคะ แท้ค่ะ เพราะว่ามีไม่แท้อยู่เหรียญหนึ่งป้านัทแยกออกไปแล้วเนี่ยค่ะ อันนี้ แท้แท้แท้นะคะ100 1 2 3 4 5 6เนี่ยค่ะเหรียญละ100 บาทแบ่งปันนะคะ ทรงผนวดด้วยค่ะทรงพลังแผ่นดินด้วยนะคะ ส่วน8เซียน มีมาด้วย2เหรียญ8เซียนนะคะ หรือ50ตระกูล แจ้นะคะ แบ่งปันเพียง50 บาทค่ะนะคะ8เซียนแบ่งปันเพียง50 บาท ส่วน กลุ่มนี้นะคะ100 บาทตามนี้นะคะค่ะขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สนใจทักไลน์มาเลยนะคะ เดี๋ยวป้านัทให้แอด ลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ